สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิ่งอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็จะมารีวิวรถตู้ Commuter เข้าใหม่นะคะ แบบให้เห็นกันอย่างชัดๆนะคะ ทั้งภายนอกทั้งภายในเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางจากกรมอนามัยนะคะ รุ่นนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ที่ 739,000 บาทนะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ เป็นโคมไฟเดิมแท้จากทางโรงงานเลยนะคะ ก็มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมเลย รถคันนี้นะคะเป็นรถโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักนะคะ สามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ รถตู้ Commuter เดิมแท้นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กด้วยนะคะ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ นี่เลยได้แม็กสวยๆแบบนี้ไปติดกับรถไปเลยนะคะ ก็จะได้ไปพร้อมกับยางปี 2020 เลยนะคะ ได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ภายในโครงสร้างนะคะ ซุ้มล้อก็โครงสร้างเดิมๆนะคะก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะ จะมองไม่เห็นแต่การันตีได้เลยนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็สวยงามนะคะ รถไม่มีชนมานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็มาเป็นสีทับทิมแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ โครงสร้างสวยงามเลย เป็นรถปลดระวางนะคะ สามารถเช็คระยะนะคะ ตรวจสอบได้เลยนะคะ ด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับไฟถอยดวงที่ 3 นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ตัวไฟเดิมๆนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมเลยนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามนะคะ ตัวรถคันนี้ราคา 739,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ได้เป็นพร้อมล้อแม็กไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างสวยงามนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์นะคะ เดิมจากโรงงานเลยสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถตู้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ของเรามีรถพร้อมส่งนะคะ มาต่อกันที่ด้านในนะคะ ตัวด้านในนะคะ ฝาประตูนะคะ ขอบสันประตูสวยงามนะคะ ไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ มาพร้อมกับตัวม่านให้พร้อมเลย รถล็อตนี้ที่เข้ามานะคะ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามนะคะ สมกับที่เราคัดเกรดมาให้นะคะ ตามซอกประตูต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะคะ ก็อาจจะมืดนิดนึงนะคะ การันตีได้เลย รถไม่มีการเปลี่ยนถอดอะไรมานะคะ หัวน็อตสวยงามนะคะ เหลี่ยมสันชัดเจน ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ สวยงามเลย ภายในตัวรถนะคะ ก็มาพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะ พวงมาลัยสีดำเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์แมนนวลนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะหนังสีเทานะคะ เป็นสีเทาอ่อนนะคะ เบาะสวยๆเลย นะคะ ท่านไหนนะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ ท่านไหนที่ต้องการรถตู้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางเรามีรถไว้พร้อมส่งกับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย มาต่อกันที่โครงสร้างภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ก็ มาพร้อมกับโครงสร้างสวยงามแบบนี้เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะ ตามขอบประตูต่างๆนะคะ ยางขอบประตูไม่มีสึกหรอไม่มีเสื่อมสภาพนะคะ รางขอบประตูต่างๆ เส้นตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ บานประตูบานแท้เลย นะคะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ เลื่อนง่ายนะคะ เลื่อนง่ายประตูไม่หนักเลยนะคะ ตามหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างสวยงาม คันนี้นะคะ ก็ปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตัวลายไม้นะคะ สวยงาม นะคะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังตัวโตๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังมี ก้านวางพักแขนนะคะ ให้ทุกเบาะเลยนะคะ ให้ทุกตัวเลย เป็นเบาะสีเทานะคะ ตัวโตๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของ ด้านในนะคะ ห้องหัวเก๋งด้านหน้านะคะ ก็สวยงามนะคะ โครงสร้างไม่มีผิดเพี้ยนเลย เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆเลย นะคะ โครงสร้างสวยงามมากๆนะคะ รถนี้ที่เข้ามานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ รถของเราคัดเกรดมาให้ลูกค้าทุกคันนะคะ คัดเกรดมาให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย นะคะ นี่ก็จะเป็นตัว Toyota Commuter นะคะ 3.0 ปี 2017 เกียร์แมนนวลนะคะ ราคา 739,000 บาทนะคะ ระยะการใช้งานอยู่ที่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะทุก 10,000 โลนะคะ รถหน่วยงานปลดระวาง สามารถตรวจสอบนะคะ เช็คประวัติรถคันนี้ได้เลย นะคะ ของเรานะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลไม่สะดวกเข้ามาเซ็นธุรกรรมกับทางบริษัทนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลย ลูกค้าประวัติดีนะคะ เคยมีประวัติการผ่อนมาก่อนนะคะ รถตู้ของเราสามารถจัดยอดได้เต็มเลย นะคะมาต่อที่หัวเก๋งด้านหน้านะคะ หัวเก๋งด้านหน้าโครงสร้างสวยงามนะคะ นี่เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ มาถ่ายให้เห็นโครงสร้างกันก่อนนะคะ ตามหัวน็อตตามซอกต่างๆนะคะ ก็ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยขันเลยนะคะ มายังไงอย่างนั้นเลย ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ดูได้เลยไฟแท้ไฟเดิมไม่มีการเปลี่ยนถอด นะคะ ภายในหัวเก๋งนะคะ สภาพห้องเครื่องแบบ แห้งๆเลยนะคะ รายละเอียดต่างๆ รอยเชื่อมสายไฟนะคะ ตัวต่อต่างๆนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับ รอยจุด mark จุด QC อยู่ครบนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ยังเห็นได้ชัดเจน การันตีได้เลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าการเปลี่ยนถอดอะไรมานะคะ เลขตัวถังสามารถตรวจสอบได้นะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ เลขครบถ้วน ไม่มีเลือนราง ไม่มีจางหายนะคะ ตัวล็อกฝากระโปรงนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะคะ ก็คงคุณภาพนะคะ ไม่มีสึกหรอนะคะ รถทุกคันเราดูแลให้หมดนะคะ ต้องมีตรงไหนปรับแก้หรือว่าต้องแก้ไขนะคะ ทางเราดูแลให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะคะ ประทับใจแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 คันนี้นะคะ เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สำหรับคลิปนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ